สวัสดีครับกลับมาพบกับตัวแตก React นะฮะ ผมโจ้นะครับ วันนี้จะมา Reaction Official Trailer พระจันทร์มันไก่นะฮะ Moonlight Chicken นั่นเองนะฮะ จากที่เคย React ตัวที่เป็นแบบอ่าบทสัมภาษณ์แสดงของทั้ง Midnight Series สามเรื่องไปแล้วนะฮะ วันนี้ Official Trailer ของพระจันทร์มันไก่ก็ปล่อยมาแล้ว จริงๆ ตอนนี้ Midnight Series ครับเขาฉายเรื่องที่สองแล้วเนาะเรื่องแรก Midnight Motel จบไปแล้วนะฮะตอนนี้เขาเพิ่งกำลังเริ่มเรื่องใหม่แล้วอ่า อะไรนะ Dirty Laundry ใช่ไหม นะฮะซึ่งอันนั้นอยู่ใน Disney Plus หมดเลยที่สามเรื่องอยู่ใน Disney Plus หมดเลยนะครับสองเรื่องแรกเอาตรงยังไม่ได้ดูเลยอะ <laughs> เดี๋ยวจะไปหาเวลาดูอยู่ แต่ว่า พระจันทร์มันไก่เนี่ยดูแน่ๆนะฮะเดี๋ยวดูแน่นอนนะครับ เพราะว่า ตัวละครที่อ่าคนนักแสดงเนี่ยแน่นอนว่าตอนนี้เรากำลังเป็นติ่งน้องโฟร์ทน้องเจมิไนน์นะฮะฉะนั้นน้องโฟร์ทน้องเจมิไนน์เล่นด้วย แต่ว่าตัวหลักจริงๆแล้วคือเอิร์ธมิกนะฮะแล้วก็มี คู่รองเป็นอ่าน้องโฟร์ทกับเจมิไนน์แล้วก็มีเฟิร์สข้าวตังด้วย จริงๆ เรื่องนี้นี่คู่วายเยอะมากนะฮะสามคู่ แถมยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นบทรองอย่าง น้องมาร์คพาคิน ซึ่งนี่ช่วงนี้ก็กำลังมาแรงน้องมาร์คพาคินจากแฟนผมเป็นนักเรียนก็คือแบบบทเด่นเลยนะฮะเนี่ยตัวละครแบบนักแสดงแบบน่าสนใจมากในเรื่องนี้นะฮะ ฉะนั้นเราจะไปดูกันแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคิดว่ามันน่าจะออกไปทางดราม่าหน่อยๆพี่ออฟนพณัฐผู้กำกับเคยบอกไว้ว่ามันจะมีความดราม่าแต่ว่า เขาบอกว่าคู่รองอย่างอ่าเจมินายกับน้องโฟร์ทเนี่ยจะมีความแบบว่าน่ารักใสๆซึ่งเราเคยเห็นภาพตัวอย่างก่อนหน้าเราก็แอบสงสัยว่า ใสแน่นะวิ <laughs> ใสแน่นะฮะพี่ออฟมันมันดู มันดูไม่น่าใสอะแต่ก็นะไปเดี๋ยวเราไปลองดู Official Trailer ครับ ดูว่าจะ ใสๆจริงหรือไม่ <laughs> โอ้โห ฉากแรกก็
ผมหายเมาแล้ว แล้วผมก็ยังไม่อยากกลับด้วย
มิกคือล้อเหรอ
มันจะไม่ยุ่งยากใช่ไหม
เที่ยงคืน
ก็อย่าทำให้มันยุ่งยากดิ
เรื่องคืนนี้ ก็ขอให้มันจบคืนนี้นะ
One Night Stand ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห งับหูแล้วหนึ่ง พระจันทร์มันไก่ น่าจะเป็นเรื่องที่เอิร์ธมิกน่าจะมี เอ็น ซี กันแบบ ดูดูเดือดอยู่เหมือนกันนะ เปลี่ยนแปลงทุกความสัมพันธ์
ข้าวมันไก่มาส่งครับ
เฮ้ยเสียงน้องโฟร์ท
ลูกบ้านดาบสุพจน์นี่ เขาเป็นคนหูหนวกเหรอ
ไอ้หาใช่ป่ะ
ข้าวมันไก่มาส่งครับโอ๊ย
โอ้ย
มันเพิ่งหูหนวกสองสามปีนี้เอง หน้าตามกุนตีนกุนตีนเนี่ย
อุ้ยจิตวิญญาณเล่นดี
กูไม่รู้เรื่องมึงกูแปลไม่ออก มึงกับกู ถูด้วยกัน
เขาฟังไม่ออกเขาฟังไม่ไม่ได้ยิน
งั้นถ้าเกิด ผมสมัครเป็นพนักงานร้านคุณอะ
ทำงานกับผมอ่ะกฎของผมก็คือคนรู้จักกันเขาจะไม่ทำในสิ่งที่คนแปลกหน้าเขาทำกัน
อยากกินข้าวมันไก่เลยอะ
ก็เช่น เรื่องเมื่อคืนก่อน
เดินเมื่อคืนก่อนนั่นคือแบ่งหน้าเหรอ
ว่าถ้าเราตื้อคนที่เราชอบไปเรื่อยๆ
ข้าวตัง
เราจะสมหวังปะ
ข้าวตังชอบเอิร์ธจะมาในเรื่อง
บ้านแบบที่มีคนรอเราอยู่ กลับไปแล้วหายเหนื่อย อยู่ด้วยแล้วสบายใจ
กู
พี่น้อง
ไม่รู้สึกรักมึงแล้วเว้ย
เหตุผลต้องตีเลยของมึง
คุณอย่ามาเสียเวลากับผมเลย
หรือแฟนเก่า
คนอย่างผม ไม่เหมาะจะเป็นบ้านของใครหรอก
ผมก็เป็นเพื่อนคนเดียวของมันอ่ะ
กูก็ไม่ได้ห้ามให้มึงเป็นเพื่อนกับมันนะแต่นี่ก็ต้องมีขอบเขตสิวะ
แต่ผมแค่อยากลองใช้ชีวิตดูก่อนอ่ะ
เล้งจะหาเงินจากไหนเราต้องให้เวลาเล้งเก็บเงินหน่อยปะ
แต่ท้องมันไม่รอไงเล้ง
มึงได้กับมันนะใช่ปะ ทิ้งกู
มีทองด้วยเหรอ
แล้วมาเอาพ่อค้าร้านข้าวมันไก่เนี่ยนะคุณ มึงไม่ต้องเสือกหรอวะ
เฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิวะ
เป็นแฟนเก่า เฟิร์สกับมิกเป็นแฟนเก่ากัน
ลุงอย่าเอาความฝันของลุงมายัดเยียดให้ผมได้ปะ ผมถามลุงจริงๆอะความฝันของลุงคือ การขายข้าวมันไก่เนี่ยนะ ลุงมีความสุขจริงๆเหรอ
อุ้ย
งั้นผมพอจะเป็นคนที่ใช่สำหรับลุงได้ปะ
ฟังแม่ก่อนเนอะหาหา
มันก็เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านนั่นแหละ ในขณะที่เราเห็นคนที่กำลังมีความสุข จริงๆแล้วข้างในเขาอาจจะมีความทุกข์ที่บอกใครไม่ได้เหมือนกัน
แต่คุณแม่น้องโฟร์ทเริ่มไป
เหมือนกับบ้านเนี่ย จะชอบหรือไม่ชอบเนี่ย
มาคือมีแฟนเป็นผู้หญิง
ก็ต้องลองเสี่ยง
และท้องด้วย
แต่ถ้าเกิดเจอที่ใช่แล้วอ่ะ คงจะอยู่บ้านที่ใช่ไปตลอดชีวิตนั่นแหละ
เฮ้ยสองหนึ่ง
Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่ เออจบแล้วนะฮะ เริ่ม stream แปดกุมภาใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะอีกแค่แบบไม่ถึงเดือนแล้ววะสองอาทิตย์ป่ะ มาสองอาทิตย์นะฮะใกล้แล้ว ตื่นเต้นเหมือนกันนะเรื่องนี้อยากดูนะฮะเห็นว่ามีแปดตอนแล้วก็ซีรีส์นี้เขาจะ on week ละสองตอนเนาะเรื่องนี้คือ on พุธพฤหัสนะฮะ ซึ่งความ peak สำหรับ อ่าชาวคุณหนูอย่างเรานะฮะแฟนคลับน้องโฟร์เจมิไนน์ก็คือ พุธพฤหัสพระจันทร์มันไก่ศุกร์แฟนผมภาษานักเรียนก็คือสามวันติดไปเลยแน่นๆไปเลยปั่นเทรนกันสนุกสนานนะฮะปั่นเทรนให้ Twitter ล็อกไปเลยนะฮะ <laughs> เออน่าสนใจมากจะบอกว่า trailer ทำดีมากเลยอ่ะมันดูแบบ โอ้ ความดราม่าความ ความเป็นผู้ใหญ่อะเรื่องนี้มันจะมีความโตขึ้น ทุกทุกคู่เลย นะอย่างเอิร์ธมิกเนี่ยเราเคยเห็นเราเคยเห็นแบบบทเด่นก็คือในนิทานพันดาวที่เป็นแบบเรื่องเรียกว่าเรื่องแจ้งเกิดแหละว่างั้นเถอะนิทานพันดาวนะเรื่องนั้นนะมิกก็จะมีความแบบอ่ะเป็นครูซึ่ง เป็นครูฝึกสอนใช่ไหมแล้วก็อ่า เออก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นคนเจ้าหน้าที่ดูแลบนบนบนดอยใช่ไหมฮะ อันนั้นก็จะมีความก็คือมีความโตมาเนี่ยคือไม่ใช่ว่านักศึกษาแล้วแต่ก็ไม่ได้โตมากเรื่องนี้ดูโตแบบโตเลยอ่ะ เข้าใจว่าเออนี่คือในเรื่องชื่อลุงจิมใช่ไหมเขาจะเรียกว่าลุงจิมด้วย เป็นพ่อค้าข้าวมันไก่ แล้วมิกก็คือแบบเออยังไม่ผมยังไม่รู้ว่ามิกมิกเล่นเป็นเป็นตัวละคร บทอ่าหน้าที่เรียกว่าไงอาชีพตัวละครอ่ะไม่รู้เป็นไรเนาะ แต่เข้าใจว่าคือแบบมีมาพัวพันกับกับจิมใช่ไหมฮะกับเอิร์ธ แล้วก็เรียกว่าแบบมีการ one night stand เกิดขึ้น เท่าที่ดูแล้วนะฮะแฟนคลับเอิร์ธมิกก็กุมยาดมไปให้แน่นนะ <laughs> ดูทรงแล้ว เอ็น ซี จะอืมไม่ธรรมดา ดูจะดุเดือดนะฮะ แล้วก็มีคู่รองอย่างเจมิไนน์กับน้องโฟร์ท เรื่องนี้ก็ก็ยังเป็นเป็นเป็นในวัยเด็กเป็นเป็นเด็กแหละในตามตามวัยน้องเนาะไม่ได้ไม่ได้โตขึ้นแต่ว่า ในเรื่องก็จะไม่ได้แบบเป็นในเรื่องใสๆเหมือนแบบแฟนผมแล้วไงก็เข้าใจว่าตัวน้องโฟร์จะเป็น หลานบ้างใช่ไหมเป็นหลานเอิร์ธใช่ไหมฮะแล้วก็ อ่า เหมือนจะทำหน้าที่แบบซอยส่งข้าวอะไรส่งข้าวมันไก่แล้วก็ไปส่งบ้าน บ้านของ บ้านของเจมิไนน์ในเรื่องเจมิไนน์ชื่ออะไรนะฮาร์ปใช่ไหมน้องโฟร์ชื่อลีหมิงจะบอกว่ามีมีฉากหนึ่งขอย้อนได้ไหมเนี่ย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  เนี่ยเนี่ย เล่นดีมาก สีหน้าแบบ ดูดิ ดูแววตาดิ คือคือจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่แค่ จะบอกว่าแววตาดีมากอะแววตาคือแบบ อันนี้เราเราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาพูดอะไรเพราะนี่ก็ฟังดูดู อ่านภาษามือไม่ออกนะแต่เมื่อกี้มันไม่ใช่แค่แววตาเว้ยมันมีเสียงด้วยถ้าถ้าใครถ้าใครฟังดี มีเสียงของของตัวน้องที่แบบ เหมือนเหมือนพยายามจะจะจะเปล่งออกมาบ้างแต่มันมันพูดออกมาไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นคนใบ้อะ แต่มันก็จะมีเสียงแบบเสียงแบบเล็ดๆออกมา แบบ เห็นแล้วแบบขนลุกเลยอะฉากเนี้ย เฮ้ยเจมีไนน์เก่งมากเก่งมากนะ แล้วเข้าใจว่าจริงๆเรื่องนี้คือเรื่องแรกเรื่องแรกจริงๆเพราะว่าพระจันทร์มันไก่ถ่ายก่อนแฟนผมนะ ก็คือเจอเรื่องแรกก็ยากเลยนะ แต่เล่นดีเจมีไนน์เล่นดีเลยโอ้โหนี่ประทับใจเลยอ่ะ ชื่นชมเลยนะฮะเล่นดีมากอ่ะ การการที่เราเป็นเป็นมนุษย์ ทั่วไปที่ ทุกอย่างครบ สามสิบสองเราพูดได้เราฟังได้ยินอ่ะแต่ต้องมาเล่นเป็นคนใบ้หูหนวกอ่ะ ยากนะ ยากนะ คือมีคนพูดมามันมันต้องคือตัวเรานักแสดงได้ยินแต่ว่า ตัวละครมันต้องไม่ได้ยินอ่ะโอ้ยากมากนะฮะ ยากมากจริงแล้วน้องเล่นได้อ่ะ แล้วเนี่ยฉากฉากนี้คือแบบ โอ้เจมิไนน์ เก่งจังวะ เก่งมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าในเรื่องอ่ะเขาจะมีซับตอนที่น้องน้องทำภาษามือไหม แต่ก็แอบคิดว่าถ้าไม่มีก็ดีนะ คือถ้าเกิดสมมติเราเราสวมตัวละครสมมติเราเราในฐานะคนดูเนาะเรา เอาเราเอาตัวเราเข้าเข้าไปเป็นแบบเป็นรีบิงเงี้ยเป็นเป็นเป็นน้องโฟนเงี้ย เราก็จะไม่เข้าใจอะสิ่งที่สิ่งที่ตัวตัวตัวฮาร์ด ทำภาษามือออกมา ผมว่าเออมันก็ดีนะแล้วค่อยๆเรียนรู้ไงตัวเราค่อยๆเรียนรู้กันไป ว่าแบบคืออะไรยังไงค่อยๆเข้าใจภาษามือไปเรื่อยอย่างงี้ป่ะก็น่าจะดีนะฮะเออไม่ต้องมีซับหรอก ดีดีมากเลย แล้วจะบอกว่าไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่คู่นี้โอเคอาจจะพูดถึงคู่นี้เยอะหน่อยเพราะว่าช่วงนี้กำลังอินกับน้องนะ แต่จริงๆจะบอกคู่อื่นอย่างแบบเอิร์ธมิก เอ็น ซี หนักแน่นอนจะบอกว่าเอิร์ธเอิร์ธมิกก็ เราเห็นเราเห็น skill การแสดงของเอิร์ธมิกตั้งแต่ตอน นิทานพันดาวแล้วแหละเอาจริง แต่ว่าถามว่า เรื่องเนี้ยพอมันเป็นบทที่โตขึ้นมันดูแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะ skill การแสดงของของทั้งสองคนก็พัฒนาขึ้นแบบเยอะเหมือนกันนะมันจะมีฉากหนึ่งเมื่อกี้นี่อะไรวะ
ลุงจริงๆอะความฝันของลุงคือการขายข้าวมันไก่เนี่ยนะ ลุงมีความสุขจริงๆเหรอ
โอ้น้ำตาสั่งได้
งั้นผมพอจะเป็นคนที่ใช่
เนี่ยสายตรงสายตา เอิร์ธมิกเฟิร์สข้าวตังเฟิร์สข้าวตัง เฟิร์สข้าวตังก็ก็เคยเห็นการแสดงของเฟิร์สข้าวตังมาก่อนแล้วซึ่งเอาจริงเรื่องนี้ตัวละครหลัก ทุกคนในเรื่องอ่ะ การแสดงคือระดับแบบตัวท็อป GMM หมดเลยนะ เล่นเก่งทุกคนนะฮะ อุ้ยน่าสนใจมากเลยเรื่องนี้น่าสนใจมากเสียดายเนาะมันลง Disney Plus อ่ะ คาดว่าไม่น่าทำ React ได้ แต่เห็นมีคนคอมเมนต์บอกกันเขาก่อนนะว่าเดี๋ยวพอผ่านเวลาไประยะหนึ่งเขาก็จะมาลง YouTube ใช่ไหมก็เดี๋ยวดูก่อนครับคือยังไงผมคงไม่รอเนาะผมคงดูใน Disney Plus แหละนะเพราะว่าก็อยากดูสดเหมือนกัน นะครับแล้วเดี๋ยวรอดูถ้าถ้ามีโอกาสนะถ้าเขาเอามาลง YouTube แล้วทำ Reaction ได้เดี๋ยวอาจจะมา Rewatch อีกรอบหนึ่งเนาะ การดูซ้ำนะ เรื่องน่าสนใจครับน่าสนใจมากจริงทั้ง สรุปคือมีสี่คู่เนาะ เอิร์ธมีคู่หลักใช่ไหมคู่เราก็จะมีอ่าเจมีไนน์โฟร์ทเฟิร์สข้าวตังแล้วก็มีมาร์คภาคินกับ ผมขอโทษผมจำชื่อน้องนักแสดงหญิงไม่ได้แต่ผมเคยเห็นน้องเขา เล่นเรื่องอะไรนะจิ้นนายกลายเป็นฉันปะใช่ไหมที่เป็นที่เป็นที่เป็น ที่เป็นตัวร้ายในเรื่องอ่ะใช่ปะคุณคุณว่าใช่ ผมจำชื่อน้องชื่อน้องก็จำไม่ได้นะแต่น่าจะเป็นได้เป็นคู่คู่ที่สี่คือเป็นคู่ชายหญิงรู้สึกว่าน้องจะท้องแล้วก็ เหมือนจะตัวมาร์กก็ต้องหาเงินมาแบบมามาดูแลอะไรเงี้ยผมว่าพล็อตเรื่องน่าสนใจมากเป็นพล็อตเรื่องที่ไม่น่าจะเคยมีใครทำปะ เป็นดูแบบอ่าพล็อตเรื่องชนชั้นแบบว่าทำงานคนทำงานทั่วไปอ่ะพ่อค้า อ่ะอย่างกับบทเนี้ยเอิร์ธจะเป็นพ่อค้าข้าวมันไก่ใช่ไหมของมิกคงยังไม่รู้ ข้าวตังเข้าใจว่าเป็นอันนี้เป็นลูกของแม่ค้าร้านร้านไก่ป่ะร้านขายไก่ แล้วก็เหมือนจะมาชอบเอิร์ธก็จะมาจีบเอิร์ธส่วนเฟิร์สเนี่ยเมื่อกี้จาก trailer คือเป็นแฟนเก่าของมิกอีกทีหนึ่งแต่เขาดูแต่จากตัวภูมิฐานนะเหมือนจะเป็นแบบพนักงานออฟฟิศหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะน่าสนใจครับทุกคู่เลยในเรื่อง อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะทำเรื่องมายังไงแล้วก็ความสัมพันธ์ ค่อนข้างจะนัวอยู่นะเนี่ยเอิร์ธมิกเฟิร์สข้าวตังเนี่ยจะยังไงนะ ตอนนี้เราเห็นเราเห็นอาเอิร์ธมิกแล้วเนี่ยแหละแล้วก็เราเห็นเราเห็น ข้าวตังเนี่ยจะมาชอบ จะมาชอบเอิร์ธส่วนเฟิร์สก็เป็นแฟนเก่ามิก อ่ะแล้วสุดท้ายเฟิร์สข้าวตังจะมาจะมา เจอกันไหมเนี่ยเออไม่รู้เพราะว่าใน trailer ไม่ ใน trailer เหมือนจะไม่มีฉากเฟิร์สข้าวตังเข้าคู่กันเลย น่าจะเป็นต้องรอดูในเรื่องจริงฮะแต่แต่คิดว่าไงคู่กันแหละนะเพราะเขาเอาคู่จิ้นมาเล่น ก็เลยต้องน่าจะต้องคู่กันแหละฮะแต่ว่าต้องรอดูว่าจะไปคู่กันยังไงเออน่าสนใจเหมือนกัน นะครับโอ้พูดยาวเลยคลิปนี้ <laughs> มันน่าสนใจจริงเรื่องนี้นะฮะยังไงก็รอดูนะครับยังไงใครอ่ามี Disney Plus ก็รอดูนะฮะวันที่แปดกุมภาพันธ์แล้วนะครับจะเริ่ม stream นะฮะวันนี้ไงก็ผมไปก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ถ้ามีโอกาสจะมา reaction เรื่องนี้นะถ้าถ้าสามารถ react ได้นะครับยังไงก็เจอกันครับบ๊ายบายเจอกันครับ